สวัสดีครับ เรามาพบกันใน trick ที่สองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า trick คืออะไร tricky ก็คือเล่ห์เหลี่ยม ถ้าพูดในในเรื่องของคนก็คือคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นพวกมิจฉาชีพ กลโกงกลโกงในในหลาย ๆ เชิงนะครับ อันนี้เรามาดู trick ที่สองของพวกขลุ่ยลวงโลก จะหลอกผู้ฟังหลอกผู้ชมกันอย่างไร ผมเฉลยให้ดูนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เขารีวิวขลุ่ยกระดกเป่าสองด้าน ซึ่งผมก็อธิบายไปบางส่วนแล้วอันนี้ผมก็ขออธิบายที่มาที่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เขามาหลอกพวกคุณว่าขลุ่ยเขาเนี่ยเป่าได้สองคีย์เห็นไหมครับ แล้วเขาก็แอบอย่างนี้แล้วเขาก็เป่า แล้วเขาบอกจับไว้นะครับ จับไว้นะครับ กระดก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  แล้วเขาก็มาเป่าอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งซึ่งลักษณะการแบบเนี้ยถ้าภาษาเรียกว่าคือพูดไม่หมด ให้ข้อมูลไม่หมดนะครับ ปกปิดข้อมูลเพื่อสร้างตัวเองให้ดูเด่นนะครับ เพื่อสร้างตัวเองหลอกลวงนะครับ การเจาะของเขาเนี่ยก็คือจะเจาะลักษณะแบบนี้ ซึ่งเขาจะไม่ให้เห็น เขาจะเล่นโน้ตได้แค่สามตัวซอลลาทีโด octave สองเขาก็เล่นไม่ได้ เขาจะเล่นแค่ octave แรก แล้วก็มาใช้คำว่าเป่าได้สองคีย์ คีย์หนึ่งอย่างน้อยต้องมีทั้งขาขึ้นขาลงครบอย่างน้อยเจ็ดตัว เขายังเป่าไม่ถึงเจ็ดตัว บางทีก็กดตัวฟาตัวนี้นะครับ ส่วนรูถัดไปของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูตั้งเสียงของชุดนี้ ซึ่งของผมไม่ต้องใช้เนี่ยแค่ภูมิปัญญายังต่างกันเลยครับ ของเขามีรูตั้งเสียงของชุดนี้ ก็คือสมมุติเป็นรูนี้ก็แล้วกัน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรูซึ่งเป็นรูค้ำของชุดล่างนะครับ นี่คือสติปัญญาแค่นี้ก็เห็นแล้วครับคนละเรื่องของผมไม่ต้องมีรูตั้งเสียง เพราะผมอาศัยชุดล่างเป็นรูตั้งเสียงนะครับ แต่ของเขายังต้องเจาะรูแล้วไม่สามารถเล่น overtone ขึ้นไปสูงใน octave สอง octave สามได้ เรานี้เล่นได้หมด ก็หลอกคนนะครับ สังเกตดูนะครับ มุมเขาจะเป็นอย่างนี้เวลาเขาถ่าย กระดกก็จะเป็นแบบนี้ เขาไม่เปิดให้ดูอย่างนี้ อันนี้คือ trick ที่หนึ่งที่เขาลวงโลกไปครั้งที่แล้วนะครับ จริงๆผมบอกว่าคนคนนี้แปลกนะครับ บางทีจะดูอาภัพก็อาภัพน่าสงสารก็สงสาร สมเพชก็สมเพชนะครับ อยู่แฟลตดีๆไม่ชอบ ผมอยากจะตั้งชื่อเขาใหม่ว่าวอนจังคุกนะครับ ถึงวันนั้นเราจะไม่มีการพูดคุยอะไรกันนะครับ เราเตือนมานาน เตือนมาเยอะ แต่คุณทำคุยผมชื่นชอบนะครับ คุณคิดนู่นคิดนี่ชื่นชอบเลยทำไปเลยครับ แต่อะไรที่มันมันต้องไปละเมิดคนอื่นก็ต้องระวังนิดนึงเราก็เตือนกัน แล้วเวลาทำอะไรขึ้นมาก็อย่าไปเหน็บแนมคนอื่น อย่าไปแซะคนอื่น ความรู้ไม่มีก็ขายของไป อยู่ตลาดนัดก็ขายของไป อยู่แฟลตคลองจั่นแค่นี้เองนะครับ อย่าทำตัวแบบนี้ผมไม่ชอบเลย ฝากอีกนิดนึงนะครับไอ้ไอ้หนวดงอกๆที่เรามาไปตัดเถอะ ผมเห็นแล้วจะอ้วกอะครับ ดูแลตัวเองบ้างนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ นี่คือขลุ่ยเป่าได้สองคีย์สองเมาส์อ่ะเมื่อพูดถึงสองเมาส์ผมก็จะบอกต่อไปอีกว่าพอหลังจากเขาเจอคลิปนี้เสร็จแล้วเขาเสียหน้าเขาก็ไปเอาขลุ่ยแบบนี้มาอีก ซึ่งขลุ่ยแบบนี้เขาก็เคยรีวิวเขาเจาะชุดสองชุดเห็นไหมฮะ แต่เวลาเขาคุยเนี่ยเขาจะคุยอันนี้ขลุ่ยเหล่านี้นะครับสามารถเป่าได้สองคีย์ในขณะที่เขาคุยไปเนี่ยผมก็ทำแบบเขาได้ สมมุติเรานี้ตอนนี้เป่าไม่ได้นะครับเพราะมันล้นกันนะครับผมก็คุยไปแล้วผมก็แอบปิดสกอตเทป ผมทำให้ดูนะครับผมปิดสกอตเทปสีดำเลยจะได้เห็นเห็น ซึ่งลักษณะการปิดอย่างเงี้ยในขลุ่ยวาซูอ่ะเขาจะเรียกว่าการปิดนอก เห็นไหมครับ เขาใช้สกอตเทปใส แล้วก็ปิดหลอกคน เขาดูถูกคนฟังมากนะครับดูถูกคนขลุ่ยมากว่าคนขลุ่ยโง่รู้ไม่ทันเขาเห็นไหมครับ แล้วเขาก็เป่า นะครับ ผมรู้ว่าตรงไหนอยู่ นะครับ นะครับนี่คือเขาปิดปิดรูรูที่หนึ่งนี่ถ้าเกิดเขาอยากจะเล่นชุดที่เขาปิดเขาก็ดึงออกมา เห็นไหมฮะ แล้วก็มาปิดชุดนี้แทน แต่ว่าการปิดอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่ผมทำขลุ่ยวาซูแรกๆเนี่ยผมไปพบลุงอุทิศ นะครับผมบอกให้ลุงอุทิศเจาะคีย์ C กับ B flat ให้ผมหน่อย ลุงก็ว่าผมว่าสูตรนี้บ้าเปล่าผมก็ต้องหลอกลุงเหมือนกันบอกว่าผมจะสกอตเทปปิด ถ้าผมทำวาซูโดยการเอาสกอตเทปมาปิดเนี่ยนะครับผมทำเสร็จตั้งแต่วันที่ผมคิดแล้วครับผมไม่ต้องรอมาโอ้โหน่าจะร่วมสิบปีอะครับ ต้องพูดคำนี้เลยนะครับเพราะการคิดอย่างนี้มันเป็นการคิดของแนวเด็กอนุบาล แต่ด้วยความเสียหน้าเสียตานะครับเขาก็เลยไปทำปลอกนี้มาอีก ไปทำปลอกนี้มาอีกผมก็จะใส่ปลอกให้ดู คือปลอกลักษณะอย่างเงี้ยเวลาผมจดสิทธิบัตรผมจะใช้คำว่าปลอกนอก นะครับผมจะใช้คำว่าปลอกนอก เห็นไหมครับ ผมปิดชุดเมื่อกี้ไปแล้วนี่คือปลอกนอก เมื่อชุดเมื่อชุดหนึ่งชุดถูกปิดไปเราก็จะใช้ได้หนึ่งชุดนะครับ แล้วเวลา test เนี่ย test ให้หมดอย่าดึกดื้อ เลิกซะเถอะไอ้ดุกดิกอ่ะคนเขาจับผิดคุณเขารู้คุยคุณในมาตรฐานนิ้วไม่มีเลย คุณนี่แปลกนะเป็นคนที่บ้ายอบ้าสอพอแล้วก็มีมีไอ้พวกชั่วๆเหมือนกันนะชอบสอพอเพราะพวกนั้นเขาไม่หวังดีกับคุณนะเขาสอพอคุณให้คุณหลงตัวเองแต่เวลาติดคุกคุณติดคนเดียวนะผมบอกให้รู้ ฉะนั้นลักษณะนี้และอีกอันหนึ่ง ที่เขาบอกว่าดูนะครับอันนี้เป็นคีย์ B flat ประเดี๋ยวผมจะกระดกอย่างนี้เพราะทำไมเขาต้องกระดก เนื่องด้วยวาซูเนี่ยพอเปลี่ยนระบบเนี่ยปากนกแก้วมันจะเลื่อน เขาไม่สามารถจะบิดปากนกแก้วเขาได้เขาเลยทำปากนกแก้วอีกด้านหนึ่งนั่นคือเหตุผล แต่ถ้าถามคนทำวาซูว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องใช้สองปากนกแก้ว คือเป็นความคิดของคนที่โง่นะครับไม่ใช่ฉลาดถ้าปากนกแก้วมันสามารถขยับได้อย่างนี้ นี่ คุณก็คงไม่ต้องทำสองปากของแก้วนั่นหมายถึงว่าแยกออกมาได้เห็นไหมครับ หรือบางคนก็ใช้วิธีนี้ เห็นไหมฮะ สกอตเทปอุดไปเลยแต่ทำอย่างนี้มันน่าเกลียดผมดูแล้วมันดูถูกคนฟังเกินไปและที่สำคัญการปิดปลอกนอกเนี่ยคุณเคยคิดบ้างไหมว่าค่าเฉลี่ยของเนื้อขลุ่ยที่หายไปเนี่ยมันจะต้องชดเชยด้วยอะไรเพราะคุณปิดปลอกนอกแต่เนื้อข้างในก็ยังหายอยู่ฉะนั้นขลุ่ยวาซูที่ดีที่สุดต้องปิดปลอกใน นะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะปิดปลอกนอกหรือปลอกในผมจดสิทธิบัตรมีข้อถือสิทธิ์ครบ ถ้าคุณจะโดนจับคุณโดนติดคุกคุณไม่ได้โดนด้วยมีสองเมาส์หรอกครับแต่คุณโดนด้วยคุณปิดปลอกนอกแบบนี้ แล้วโทษสิทธิบัตรค่อนข้างแรงผมพูดนี่ไม่ได้ขู่ผมเตือนมาตลอด นะครับไอ้พวกกลุ่มขลุ่ยลวงโลกก็บอกโอ้ยตัวเองยังไม่ได้สิทธิบัตรคุณรอเถอะครับผมคิดว่าพวกคุณก็ตามอยู่แล้วว่าสิทธิบัตรผมอยู่ในขั้นตอนไหน นะครับประเดี๋ยวเดี๋ยวตามกันมาเป็นหลายๆคนนะครับไอ้พวกปากดีนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเมาส์คุณสามารถบิดได้แบบนี้ คุณก็จะสามารถไม่ต้องใช้สองเมาส์แต่ที่คุณต้องทำสองเมาส์เหมือนกับสร้างวาทกรรมอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันแสดงความโง่ของคุณ นะครับว่าคุณไม่มีปัญญาทำอันนี้ผมทำให้ดูแล้วเวลาทดสอบขลุ่ยเนี่ยทดสอบให้เต็มระบบครับ ไม่ใช่ ทุเรศ ความรู้ทางดนตรีก็ไปเรียนมาใหม่นะครับ คีย์ G sharp ไม่มีนะครับจริงๆก็ผมว่าคุณเหมาะกับการขายของตลาดนัดมากผมไม่ได้บูลลี่คุณนะครับเลือกในสิ่งที่คุณเป็นและคุณถนัด นะครับ อย่าบ้ายอให้คนมาสอพอแล้วพาคุณติดคุกผมไม่อยากตั้งชื่อคุณว่าวอนจังคุกนะครับ อันนี้คือขลุ่ยอ่ะทำผมเป่าอีกคีย์นึงก็กันดูนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนเมาส์อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมเป่าอีกคีย์นึงไม่ได้อ่ะผมบิดเป็น B flat นี่เห็นไหมครับ สองรูอ่ะกลับไปที่ดูดูเดิมก็กัน สามรูเห็นไหมครับ ผมบิดเป็น B flat ถามว่าคุณจะเปลี่ยนเมาส์เพื่ออะไร เปลี่ยนเมาส์เพื่อโชว์เก่งเพื่อโชว์เหนือเหรอแต่ผมบอกว่าเพื่อโชว์ความโง่ ไม่ต้องเปลี่ยนเมาส์เลยเมาส์ผมก็ขยับไม่ได้เห็นไหม สมองคุณยัง ขอแรงนิดนึงนะกระจอกมากสมองคุณยังไม่พ้นอนุบาลสามเลย อันนี้คือขลุ่ยวาซูที่ผมมาทำให้ทุกคนรู้ว่า ระวังอย่าตกเป็นเหยื่อของไอ้ขลุ่ยโชห่วย ซึ่งต่อไปอาจจะมีชื่อว่านายวอนจังคุก รอติดตามชมผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นหลักฐานเราเตือนมาโดยตลอดนะครับ ขลุ่ยวาซูเนี่ย ถ้าดีเนี่ยมันต้องเป็นปลอกในเห็นไหมครับ ชุดนี้ถูกปิดอยู่เห็นไหมครับ smooth เห็นลายทั้งหมดข้างนอก ซึ่งบรรดาขลุ่ยลวงโลกพวกนี้มันทำไม่ได้ครับมันก็จะมาบูลลี่ว่าขลุ่ยแปลงเกษตรขลุ่ยรูพุนคือไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าสมองเนี่ยสมองเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะคิดในด้านสร้างสรรค์มีแต่คิดคำที่แบบจังไรนะครับต้องบอกเลยว่าจังไรมาจากบุปการีมาทั้งนั้นคนพวกนี้เดี๋ยวโดนอีกหลายคนครับบอกเลยนะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากยุ่งกับพวกคุณนะครับดูนะครับผมจะปิดชุดนี้นะครับผมทำยังไงผมก็บิดมาเห็นไหมครับปิดไปแล้วครับมันอยู่ที่เราปิดให้ตรงช่องแค่นั้นเองอันนี้คือวาซูปลอกในอันนี้คือวาซูปลอกนอกไม่ว่าคุณจะปิดสกอตเทปไม่ว่าคุณจะปิดสติกเกอร์ละเมิดหมดครับบอกนิดนึงก็ได้ครับตอนนี้วาซูแค่รอออกเลขครับออกเมื่อไหร่ผมจะมีใบจากทนายไปนะครับมาจัดการซะถ้าพวกคุณไม่หยุดนะครับแล้ววาซูรุ่นใหญ่ของผมก็อีกอันหนึ่งก็ไอ้สำนักบ้านโป่งให้คนมาล่อซื้อไปแพงด้วยนะครับผมขายไปหมื่นกว่าบาทหมื่นเก้านะครับก็ยังมาบูลลี่แล้วไปถอดไปตกแต่งไปแก้ไขไอ้นั่นก็โดนอีกคดีหนึ่งนะครับไอ้บ้านโป่งเนี่ยไอ้บ้านโป่งโดนหลายคดีครับเดี๋ยวปีใหม่น่าจะสคบคงลงแล้วเพราะผมส่งเรื่องส่งเรื่องไปนานแล้วสคบนะครับเรื่องการนำความเท็จขึ้นสู่โซเชียลนะครับบอกว่าคุยสามท่อนปรับคีย์นู่นได้ปรับคีย์นี่ได้ในขณะที่ศิษย์เอกไอ้ต้อมก็บอกว่าอะไรนะปรับไม่ได้เออพูดถึงไอ้ต้อมก็พูดนิดนึงไอ้นี่นี่ผมชอบจริงๆที่ครูเพลินเคยบอกว่าไอ้สุนัขจิ้งจอกมันชอบไปสอพอมันชอบแอบมันชอบแทงคนลับหลังคนคนนี้ระวังนะครับผมบอกในวงการขลุ่ยเลยครับต้อมเนี่ยครับไอ้ต้อมเนี่ยครับที่เรียกว่าขลุ่ยเทพลูกทุ่งเนี่ยนะครับผมเอารีวิวขลุ่ยแทบทุกเรานะครับเขาเงียบกิ๊บเลยนะครับขลุ่ยเขาใช้ไม่ได้แต่ปากเขาใช้ได้นะครับคนคนนี้ต้องระวังนะครับไอ้นี่คือตัวสร้างภาพผมไม่อยากจะมีปัญหากับใครนะแต่พวกคุณอย่ามามีปัญหากับผมแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งได้รับจดหมายการ์ดเชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่การ์ดเชียงใหม่การ์ดปีใหม่นะครับก็เตรียมเงินเตรียมอะไรกันให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่บอกว่าใครนะครับเออแล้วก็เนี่ยยังบอกวาซูพวกเนี้ยผมทำมานานแล้วแล้วทำมานานจริงๆมีประวัติมีอะไรทุกอย่างแต่ไอคนที่มาแอบทำก็จะพูดลักษณะเนี้ยนะไอโชห่วยพูดคนที่สนิทกันก็จะรู้ดีว่าผมก็ทำดีอย่างโน้นอย่างนี้ผมทำมานานโถ่เอ้ยผมให้คนไปเตือนคุณหลายครั้งคุณก็คงจะเสียหน้าเสียตาแต่บอกเลยว่าที่คุณจะติดคุกอะคุณติดคุกด้วยด้วยชุดนี้คุณจำไว้เลยคุณเตรียมตัวได้เลยนะครับคุณเตรียมตัวถ้าเลขสิทธิบัตรผมออกปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วคนที่พูดว่าถ้าผมไม่มีสิทธิบัตรถ้าผมมีสิทธิบัตรเนี่ยเขาจะแห่รอบสนามหลวงสนามหลวงเนี่ยนะครับอย่าลืมจุดไฟจุดพลุด้วยนะครับ นะครับพวกปากสุนัขทั้งหลาย นะครับ พวกคุณเวลาจะพูดในเชิงวิชาการนะพูดนะครับพูดในเชิงที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงและให้ความรู้กับผู้ฟังผู้ชมไม่ใช่มาพูดบูลลี่และแอบแล้วก็พักพวกมาสอพอกันพวกอีแอบเยอะครับไอ้ช่างคุยหลายคนแอบดูผมทำตามเยอะแยะอีแอบพวกนี้ไม่กล้าชนมันจะดูว่าใครจะกล้าเพราะเออมีไอ้โชห่วยมันกล้าเพราะมันบ้ายอฉันไอ้โชห่วยอาจจะติดคุกก่อนใคร อยู่ครอบครัวไม่ดีอยากจะอยู่คุกกันเตรียมหาเงินหาทองด้วยถ้าไม่อยากติดคุกนะครับไม่ได้ขู่ต้องบอกเลยนะครับเดี๋ยวหาว่ามาขู่ฟอดฟอดฟอดเราเตือนคุณแล้วเตือนหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีความสำนึกนะครับ คงชัดเจนนะครับคุยผมมีอินโนทุกคันทุกเรา ต้องเป่าให้ได้อย่างนี้ชัดๆอย่างนี้ครับจำไว้นะครับเวลาเทสขลุ่ยนะครับ ลื่นไหลไม่ใช่ กระจอก ไร้สาระ ไปคิดดูดีๆว่าคุณทำถูกไหม ตราบใดที่ยังเป็นเหยื่อความสอพอของไอ้พวกเพื่อนลวงโลกเนี่ยคุณรู้ไว้เลยคุณกำลังอยู่ในกลุ่มของพวกลวงโลกมันจะพาให้คุณติดคุก วันนี้สำหรับคลิปเผยทริคตรงนี้ก็ให้ดูแล้วนะครับ ไม่ต้องเอามาโชว์แล้วนะครับไอ้ขลุ่ยสองท่อนสองเมาส์สองคีย์เนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องมาโชว์เพราะหลักฐานผมเก็บไว้หมดแล้วแล้วบอกเลยเป็นความคิดที่กระจอกโอเคสวัสดีครับ